เดินเข้ามาถึงจุดเปลี่ยน จนบางครั้งคนเราไม่ทันได้ตระเตรียม หัวใจ ความสุขความทุกข์ ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไร จะยอมรับความจริงที่เจอได้แค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน สิ่งที่นั้นให้ดีที่สุด ก็เตรียมไว้ ว่าความทุกข์ยังตามมาอีกไม่ไกล จะยอมรับความจริง ที่เจอแค่ไหน เพราะชีวิตคือชีวิต เมื่อมีเข้ามาก็มีเลิกไป มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว เกิดขึ้นได้ทุกวัน อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน สิ่งที่นั้นให้ดีที่สุด อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝันไม่ใช่สิ่งที่ฝันนั้นให้ดี อยู่ที่ยอมรับและยอมรับ คิด ให้ทัน อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่หวัง แต่ทำสิ่งนั้นให้ดี อยู่ที่ยอมรับ อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่หวัง แต่ทำสิ่งนั้นให้ดี อยู่กับสิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝันไม่ใช่สิ่งที่ฝันนั้นให้ดีที่สุด
คุณกมลาสุโกศลครับ คุณกมลาสุโกศลครับ
สิ่งที่มีไม่ใช่สิ่งที่ฝัน แต่ทำสิ่งนั้นให้ดี ที่สุด
ครับแม่ ครับ โอ้ขอบพระคุณมากเลยครับแม่ครับ
ขอบคุณมากนะคะท่านผู้ชม
ผมขอเสียงให้กับคุณกมลาอีกทีได้ไหมครับผม
ไปนั่งเก้าอี้
เดี๋ยวผมผมนั่งนี่ครับแม่
ค่ะ
แม่นั่งครับ ปีนี้คุณคุณแม่อายุเท่าไหร่นะ
ขอทานน้ำหน่อยนะคะได้ป่ะ
ได้ได้ นี่เพิ่งเพิ่งหายโควิด
บอยบอยนี่แม่เอาเก้าอี้มาฝากอีกตัว
อ๋อขอบคุณครับแม่ คุณแม่เพิ่งหายโควิดยังอุตส่าห์มาช่วยผมนะครับขอบคุณคุณแม่มากๆเลยครับผม
ถูกโควิดเล่นงานจะบอกบอยก็กลัวเขาตกใจนะคะ บอกว่าแม่จะพยายามอย่างที่สุดก็แล้วกันพยายามอย่างไรเดี๋ยวเราไม่บอกกันแล้วกันนะ
อะไรนะครับ แม่ไม่ได้เป็นนะแต่ว่าแค่ยังยังเขาเรียกว่าอะไรลองโควิดป่ะฮะแม่
ฮะ
อืม
ยังยังยังเป็นแบคทีเรียอีกตัวอย่าไปพูดถึงมันเลยไม่สนุก เอาเรื่องอื่นวันนี้ก็ขอบคุณบอยกับป๊อดมากนะคะที่เชิญให้ดิฉัน
ขอบคุณแม่ครับ
มาร่วมสนุกกัน และก็ทำให้ได้มีโอกาส ได้เล่ากล่าวให้ท่านฟัง ขอให้ท่านช่วยกันนะคะช่วยเหลือบริจาคสนับสนุน
แม่อย่าเพิ่งบอกเดี๋ยวผมบอก
เอาบอก
แม่แม่อย่าเพิ่งบอก
ไม่ให้บอกเหรอ
เดี๋ยวผมบอกเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถามเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมถาม
อ้าวไม่บอกไม่ให้บอกอ้าว อ้าว ไม่ได้ไม่ได้ติวกันไว้อย่างนี้ค่ะ
แป๊บเดียวครับ
โอเคโอเค you first you first โอเค
โอเคโอเค
โอเค
ก็คือว่า
โอเค ready
คุณกมลาปีนี้อายุเท่าไหร่ครับ เขาไม่ถามผู้หญิงกันแบบนี้แต่ว่า
อย่างนี้นะคะ พวกเราชาวเบเกอรี่นะคะ ก็เลขห้ากันแล้วทั้งนั้น
ฮะ
คุณสมเกียรติก็ผมขาวหมดทั้งศีรษะแล้วค่ะ บางคนก็จะไปถึงเลขหก
ผมจะหกแล้ว
ดิฉันว่าจะโกหกสักหกสิบแปดก็ท่าไม่ไหว ก็เลยบวกเข้าไปอีกยี่สิบปี เป็นแปดสิบแปด เดือนตุลาก็จะแปดสิบเก้าแล้วค่ะ
ให้มือผมเชื่อว่าสิ่งที่คุณแม่ทำมาตลอดนะครับก็คือว่าการช่วยเหลือคนเนี่ย แล้วช่วยแบบข้างหลังช่วยแบบ แอบแอบช่วยทั้งแอบช่วยทั้งไม่แอบช่วยทั้งอะไรต่างๆนานาเนี่ยแม่ทำมาเยอะมากจนทำให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็มีมีพลังใจที่จะแบ่งให้กับคนเยอะแยะใช่ไหมครับ และในวันนี้คุณกมลาก็อยากจะ คุณกมลาก็อยากที่จะมาเล่าถึงเรื่องที่คุณกมลาทำอยู่นะครับคุณกมลาช่วย เล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งนะครับ
ก็ ขอบใจบอยนะคะ ที่เชิญดิฉันมาร่วมแสดงในวันนี้
นะครับ
ทำให้ได้มีโอกาสได้คุยกับท่านนะคะ แล้วก็เรียนให้ท่านทราบ เกี่ยวกับเอ่อขอชักชวนให้ท่านเลยค่ะ ช่วยกันบริจาคสนับสนุน ศูนย์สมเด็จพระเทพรัตน์ แก้ไขความพิการบนใบหน้าและกะโหลกศีรษะ เดี๋ยวก่อนนะ ท่านท่านฟังแล้วท่านงงไหมคะว่ามันมันอะไรกัน อย่างนี้นะคะคือเด็กพวกนี้ มีความพิการบนใบหน้า และเขาเนี่ยจะต้องได้รับการผ่าตัด การแก้ไขความพิการของเขา มิฉะนั้นแล้วเขาจะดำรงชีวิตเป็นปกติไม่ได้ค่ะ ดิฉันช่วยโครงการนี้มากว่า ยี่สิบ ปีแล้วนะคะ ก็
แต่ว่าช่วยช่วยลำพังช่วยคนเดียวมันก็ไม่ง่ายใช่ไหมฮะ
ไม่ง่ายก็บอยก็บอกแม่แทนที่ทำคอนเสิร์ตการกุศลทำไมแม่ไม่ทำแอนิเมชัน
ครับผม
การกุศลแอนิเมชันก็คือมิวสิกวิดีโอนะคะเขาก็แนะนำบริษัททำการ์ตูนให้ดิฉันก็มีเรื่องนี้เกิดขึ้นก็ต้องมีเพลงประกอบมีนิทานใช่ไหมคะ
ครับ
เพลงประกอบก็ชื่อว่าเมื่อคืนฉันฝันไป
อืม
ซึ่งดิฉันร้องเมื่อเก้าขวบค่ะ
อืม
ใครคนแต่งไม่ใช่บอยโกสิยพงษ์นะใครก็ไม่รู้ค่ะ
ถ้าผมแต่งป่านนี้ผมตายไปแล้วครับคุณแม่
ไอ้คนไอ้คนเพลงนี้มันเกิดขึ้นมาแปดสิบปีมาแล้วค่ะใครแต่งก็ไม่รู้ดิฉันก็แต่งชื่อมันเองว่าเมื่อคืนฉันฝันไป แล้วก็เรื่องประกอบก็คือ
ได้ได้ได้ดูมิวสิกวิดีโอกันไปแล้วเมื่อเมื่อครู่นี้นะคนที่ไม่ได้ออกไปพักนะครับ
ที่เห็นหรือเปล่าคะ นะคะตัวเล่นตัวแสดงก็มีน้องคายน้องคายนี่ก็เขาก็มีเพื่อนไม่ใช่สิบเอ็ดคนนะคะสิบเอ็ดตัวค่ะเป็นสัตว์ทั้งนั้นสัตว์ก็มีมีจิ้งหรีดมีจิ้งจกนะคะมีมดแดงมดดำมดตะนอยมีคางคกฟังแล้วไม่หล่อสักตัว แต่น้องคายกับสัตว์พวกนี้ก็มา ร่วมกันแสดงสนุกกันใหญ่เลยนะคะอยากฟังเพลงไหมคะ
ผมขอเสริมนิดนึงได้ไหมครับ หลายๆอย่างอาจจะไม่ได้ดูหล่อนะครับแต่เมื่อ
อย่างบอยเนี่ย
อย่างผมดูไม่หล่อใช่ เดี๋ยวผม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 ว่าจะไปผ่าตัดหน้าอยู่เหมือนกันคุณแม่
ขอโทษนะคะ <laughs> มีคุณหมอนนท์คุณหมอจรัญมาในที่นี้ด้วยรับรับ พอผ่าตัดคุณบอยไหวไหมคะ
ไหวไหมฮะผมผมขอผมดกแค่ครึ่งเนี้ย อีกครึ่งนึงปล่อยผมไว้
บริจาค แม่จะบริจาควิกให้ยี่สิบพันเลยค่ะ
เดี๋ยวผมขอเล่าก่อนนะฮะคือการที่คุณแม่ทำตัวละครหลายๆตัวขึ้นมาเนี่ยเพื่อให้มัน
ค่ะ
associate กับ คนหลายๆคนเด็กหลายๆคนที่จะต้องมีชีวิตต่อไปไม่ว่าเขาจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตเขา
ค่ะ
จึงได้ทำการ์ตูนเรื่องนี้ขึ้นมาใช่ไหมครับผมแล้วก็จะทำเป็นทั้ง
ใช่ค่ะ ค่ะ
merchandise ทำเป็นอะไรต่างๆนานาเพื่อให้คนได้มาสนับสนุนโครงการอันนี้ใช่ไหมครับ
บอยก็หยอกบอกอยากให้มันจีรังยั่งยืนนะคะ
ครับก็คุณแม่ก็ได้ได้ ได้ทำได้ทำทั้งมิวสิกวิดีโอนี้อยากจะขอให้ทุกท่าน เดี๋ยวเปิด คิว อาร์ Code หน่อยนะครับ สามารถที่จะเข้าไปดูวิดีโอเรื่องนี้แล้วก็เข้าไปสแกนบริจาคได้
บริจาคได้ตรงไปให้สภากาชาดไทยเลยค่ะ
แล้วก็ในคืนนี้คุณแม่ก็บอกว่าคุณบริจาคเท่าไหร่เดี๋ยวแม่ทับอีกเท่าไหร่ฮะ
ดิฉันบริษัทและโรงแรมในเครือสุโกศล ขอบริจาคให้แก่ศูนย์เป็นเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทค่ะ
เย้ เอาละครับ คิว อาร์ Code ขึ้นอยู่ตรงนั้นนะครับสามารถที่จะสแกนเข้าไปแล้วก็ไปดูมิวสิกวิดีโอที่แม่ร้องนะครับแล้วก็ ไปเขาเรียกอะไรบริจาคเงินได้
อืม
ในในมันมี คิว อาร์ Code อยู่ในนั้น
ค่ะ
งั้นก่อนที่จะไปเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ร้องเพลงนี้สักครั้งให้ให้เราฟังได้ไหม
โอเค โอเคแล้วพวกท่านต้องร้องตามด้วยนะคะ
เขาจะร้องเป็นยังไง
<coughs> ไม่ต้องใช้วงดนตรีค่ะอายเขาคุณไม่ต้องเล่นนะ <laughs> ดิฉันร้องมาเมื่อตอนเก้าขวบวาดภาพออกก็ยัง นะ
ไหนลองทำเสียงมัน
เมื่อคืนฉันฝันไป ในฝันนั้นมีอะไรยังพอจำได้จะเล่าให้ฟัง ฝันเห็นมดแดงตีชิงเจ้าลิงนั้นตีระฆังจิ้งจกว่าการะมังมาตีพระดังรวมวงบรรเลง เจ้าแพะนั้นคึกขนอง ร้องเพลงน้อยหน่อยหน่อยเจ้าหนูนั้นเดินตัวลอยมดตะนอยจับคู่เต้นลำ คางคกไปสุขศาลาหน้าตาเป็นตะปุมตะปำ จิ้งหรีดร้องจี๊ดแมวดำมาชวนมดดำไปเล่นโปโล
นี่คือเพลง
เพราะเพราะเท่ากันลิบันเลยหรือเปล่าคะ
บอกว่าเพราะเท่ากับ Live and Learn หรือเปล่าต้องตอบยังไงครับ <laughs> โอเค
ตะกี้นี้นะคะท่านก็รู้แล้วว่าดิฉันเดือนตุลาก็อายุแปดสิบเก้าขวบนะคะ
อืม
ฟังดูแล้วตัวเลขมันฟังแล้วน่าตกใจทำไมมันแย่อย่างนี้ดิฉันก็ตกใจเหมือนกัน ตัวเลขเยอะนะคะแต่ว่าดิฉันไม่แก่
อืม
ดิฉันแก่ไหม
<laughs>
ถ้าอย่างนั้นเราจะนั่งร้องให้เพลงให้คุณฟังเพลงได้ยังไงเดี๋ยวนี้ยืนร้องก็ชักจะไม่ไหวแล้วก็ต้องนั่งร้องนะคะ
แต่เพลงต่อไปครับแม่ครับ
ค่ะ
เราจะมาแดนซ์กัน
อ่า แม่ร้อง boy dance
ได้ครับโดย
แม่ร้อง boy dance
โดยที่
โอเค
โดยที่ช่วงนี้ จะมีอาจารย์ของผมนะครับคุณสมเกียรติอริยชัยพานิชมิสเตอร์ซีขึ้นมาด้วยแล้วให้แดนซ์ด้วย
อ๋อ
เริ่มเลยครับ
สมเกียรติยังไม่ได้ขึ้นเลย กำลังไปย้อมผมอยู่ค่ะ เป็นเช่นไร ในหัวใจฉันยังมีภาพเธอ ครั้งไหนยังเคยเจอ ภาพเธอ ในใจ เราคิดถึงเธอ คิดถึงเธอ ไม่รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร เป็นปัญหาที่ค้างคาใจ ว่าเมื่อไร จะ ได้เจอเธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย แต่จะยากเย็นเพียงใดและจะนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ หายใจเธอคือทุกอย่าง รักเธอไม่มีวันจางจากใจ ก็เพราะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งจะให้ทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่างจากนี้ ใจฉัน จะ มีแต่เธอ
ขอเชิญคุณรัชชาครับ
ทำไมต้องฝืนใจตัวเองเรื่อยมา
เจอเธอครั้งใดไม่เคยกล้า จะบอกความในใจ
คิดถึงเธอ ไม่รู้
รู้ว่าจะเจอเมื่อไหร เป็นคำถามที่ค้างคาใจ รู้ว่าเมื่อไร จะ ได้เจอ
เธอก็ไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย
เข้าใจสักที
ใจทำอย่างไรและจะนานสักเท่าไรให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ
ลมหายใจ
เธอคือทุกอย่าง
จะรักเธอ
ไม่มีวันจางจากใจ
ก็เพราะเธอคือลม
หายใจเธอคือทุกสิ่งจะทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่าง
จากนี้
ใจฉัน
จะมีแต่เธอ Yeah, yeah, yeah! Woo, woo.
เธอคงไม่รู้จะทำยังไงก็ไม่รู้คนที่ฉันนั้นเฝ้าห่วงใย
ให้เข้าใจสัก
ที อยากเป็นแฟนสักเท่าไร
อยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจเธอคือลม
หายใจเธอคือทุกอย่างจะรักเธอไม่มีวันจางจาก ก็เพราะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่งทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่าง
จากนี้ ใจฉันจะมี
จะรักเธอไม่มีวันจางจากใจ
เพราะเธอคือลม
หายใจเธอคือทุกสิ่งทิ้งอะไรก็ยอมทุกอย่าง
จากนี้ ใจฉันจะมี ใจฉันจะมี ใจฉันจะมีแต่เธอ คุณกมลา
ขอบคุณครับแม่ครับ
เขาได้พบกับเธออีกครั้งหนึ่ง จึงได้ซึ้งก็เกิดขึ้นมาโดยทันทีที่ได้กัน ช่างเหมือนวันเก่า เหมือนวันที่เขานั่งเมอวันที่เขาจีบเธอใหม่ๆและไม่เคยคาดคิดว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานและเธอ ไม่ได้ลางจากหัวใจ อยากคงแอบหลงรักเธอเหมือนวันก่อนก่อนก็ซ่อนไว้ไม่ไหว เลยมีแค่คำถามโง่ๆปิดบังเรื่องที่ซ่อนในใจ ไม่ได้ลึกไม่ได้สน ความคิดถึงที่เก็บไว้ สบายดีไหมจะไปทางไหน เดินมายังไงมากับใครหรือเปล่า อยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุด แต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยยาวๆ พยายามคิดคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า ว่าความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา แวว ยกมือขึ้นเพื่อดูนาฬิกา เธอมองท้องฟ้าแล้วพูดออกมาว่าถึงเวลาที่ต้องไป ทั้งที่ใจเขานั้นบอกว่าที่จริงเขานั้นอยากอยู่ ไม่เคยคาดคิดว่าไม่ได้เจอกันตั้งนานกับเธอไม่เคยเลือนลางจากหัวใจ ยังคง หลงรักเธอเหมือนวันก่อนๆซ่อนไว้ไม่ไหว แค่คำถามก็ปิดบังเรื่องที่ซ่อนในใจ ไม่ได้นึกไม่ได้ซึ้งไม่ได้สนไม่ได้ซึ้งไม่ได้ไว้ สบายดีไหมจะไปทางไหน เกิดมายังไงมากับใครหรือเปล่า อยากจะพูดคุยกับเธอให้นานที่สุด แต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดได้ยาว พยายามคิดคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า ว่าความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา สบายดีไหมจะไปทางไหน เกิดมายังไงมากับใครหรือเปล่า อยากจะพูดคุย แต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวยาวพยายามคิดคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า ว่าความรักความคิดถึงที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา ว่า สบายดีไหมจะไปทางไหน เกิดมายังไงมากับใครหรือเปล่า อยากจะพูดคุย แต่ก็ไม่มีเรื่องที่จะพูดคุยได้ยาวพยายามคิดคิดสักเท่าไร ก็วนกลับไปได้แค่คำถามเก่า ว่าความรัก ที่ลึกซึ้งถูกเปิดเผยจากใจเขา Yeah, yeah.
บุษบาเกิดมากับความสดใส โลกของเธอนั้นมีดอกไม้ในหัวใจ วันทั้งวันเจ้าเติมดอกไม้มากมาย โลกสดใสไปด้วยมาลัยของเธอ
ดอกไม้นานาพันธุ์ สีสันมากมายกันไป กลิ่นหอมรันจวนใจ ประดับไว้ให้โลกได้สวยงาม Yeah, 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 yeah. Woo, woo. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. ทุกคน บรรจงรักเป็นอะไร สนุกสุขใจนาน เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยลา ก็บายบาย Yeah.
แล้วเธอตื่นมากับความผิดหวังในวันนี้ โลกที่จริงๆไม่มีดอกไม้เหลืออยู่ โลกสดใสจะเป็นยังไงก็ไม่รู้ แต่ที่ทำอยู่
จู่ๆก็หายไป ดอกไม้มันหายไป ก็เพราะเป็นความใจ ความทุกข์ บรรจง ไปเป็นอะไร สนุกสุขใจนาน เป็นประจำทุกวันเวลาไม่เคยลา ก็บายบาย
คุณจ้างจากเม็กซิโก คุณเบครับ
โอเค แล้วไม่สบายก็ตรงกับความจริงนั้น โลกที่มันไม่มีดอกไม้เหลืออยู่ เพราะเธอเดินไปมากมายเท่าไรก็ไม่รู้ เดินไปไม่เคยดู
จู่ๆก็หายใจ
ทุกคน บรรจง ไปเป็นอะไร สนุกสุขใจนาน เป็นประจำทุ วันเวลาไม่เคยได้มา ทุกคน ทุกคน เย้ขอบคุณครับพี่สมเกียรติขอบคุณมากครับ วู้